เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม หมุน
หลังจากนั้นก็มาดูโทรศัพท์ตัวนี้ก็เลยมาลองกินดูสักกล่องหนึ่งก่อน
จ้ะ ค่ะ
หลังจากกินไปได้สิบเม็ดมันก็ดีขึ้นหาย
อืม
ก็ยังกินอยู่เรื่อยๆ
แล้ว ห ห ตอนที่กินไป สิบ เม็ดเนี่ย อาการมันดีขึ้นยังไงบ้างคะ?
สิบเม็ดอาการก็รู้สึกว่าเดินได้
เดินได้
หลังจากที่นอนมาสองเดือนเต็มๆ
อ๋อ สอ สอง เดือนเต็ม ๆ นี่คือเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้ไปไปห้องนงห้องน้ำไปอะไรไม่ได้ทั้งหมด
อืม
อาบน้ำตัวเองยังอาบไม่ได้เลย
จ้ะ
พอหลังจากกินได้สิบเม็ดก็รู้สึกว่าลุกเดินได้อะไรได้
อ๋อ ลุกเดินได้
เพราะพอหลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆก็ขับรถไปนาไปดูนาไปดูน้ำได้
วูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อื
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับเคโอปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืนปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะช่วงที่เป็นทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน
ทรมานมาก
เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
สอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราวเดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแกเป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็หงิกงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
อา นะคะ
เคโอเอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนำ
อา ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน เคโอ
ใช่
แล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจารย์ดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อืม
ชาตั้งแต่เท้าถึงถึงน่องนะตอนที่เป็นนะยืนเนี่ยยืนนานไม่ได้ พอยิ่งยืนนานยิ่งชาหนักหนักขึ้น
เดชาทานวันละกี่เม็ดคะ
เช้าเย็นวันละเม็ด
วันละสองเม็ด
สิบเม็ดแรกนี่แหละโอ้
อืมสิบเม็ดเนี่ยทุกคนนะคะ
อืม เนี่ยแผงเดียวแหละ
อ่ะ แผงเดียว
แผงเดียวแหละ
รู้เรื่อง
นะ
ชามาห้าหกเดือน
ลองดูได้เลยถ้าไม่ดีผมก็ไม่รู้ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่รู้ผลเนี่ย
ค่ะ
จะต้องพูดความจริงไม่จริงนะผมผมไม่พูดหรอกครับเพราะว่าบาปกรรมเปล่าๆนะไปหลอกคนบาปกรรม
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่มันดีจริงเชื่อไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกัน
<laughs> ค่ะ มันจบแล้ว คือเราได้สุขภาพกลับคืนมาแล้ว
อาการผมจบแล้ว